สวัสดีค่ะ วันนี้มีเซรั่มจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ นั่นก็คือ Smooto Acne Sleeping Serum เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ มะเขือเทศ และเมือกหอยทาก ช่วยดูแลปัญหาสิว ห้า ประการ ได้แก่ หน้ามัน รูขุมขนกว้าง สิวเสี้ยน สิวอุดตัน เกลี่ยง่าย ซึมไว บำรุงผิวหน้าให้มีความชุ่มชื้น ถ้าใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ